สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน เปิดมาก็เจอของแซ่บโลดพี่น้องเอ้ย ไปหาหน่อไม้บ่พ้อแกง ได้หน่อไม้สี่ห้าแหนง <laughs> อึดอะลิอะลอ ก็เลยเอามาแกงใส่เห็ดเข็ม ใส่เขียด เขียดนำเด้นะ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ตอนแกงนำบ่ได้ให้เบิ่ง ให้เบิ่งตอนกินเอาก็แล้วกันเนาะ ใส่ผักเหม็น โอ้โห กลิ่นเตะดังขนาดเลย มุดจอมาเด้อจ้า นี่พี่น้อง หม้อน้อยๆ แล้ว โอ้ย แมงวันนี่เนาะ เทบาดเดียวเลยนะเนี่ย แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแกงหน่อไม้ดอก แกงเห็ดเข็ม <laughs> หน่อไม้กำเดียว บ่มีผัก <coughs> บ่ได้เก็บผักมาซ้ำ <laughs> แกงหน่อไม้อิหยัง ไปหาหน่อไม้บ่ได้ก็สิแกงหน่อไม้ แกงเห็ด
แกงเห็ด
แกงเห็ดป้ามาเด้
อ แกงเห็ดใส่หน่อไม้หน่อยหนึ่ง มาใส่แม่บ้าน 10 โมงแล้วบ่
11 แล้ว ปลายๆ แล้ว ไผ เลยแกงเห็ด มันบ่ได้หน่อไม้เด้ คาตั้งกล้องเขาแตกหัก ใส่ยาลงมาบ่ หิวข้าว กินข้าวแต่เช้า มันกินบ่แล้ว
มาแล้วข้อยก็ผัดอันนั้นแหละกิน ผัดผักบุ้งมากิน
ฮะ
ผัดผักบุ้งกิน
กินบ่ยาดอนน่ะมาอยู่
ผัดอยู่โทรศัพท์
นี่นะ ในกระตาโลด
เออ ไปเอาอยู่บ้านน้อยพุ้น
เมนูถัดไปนะพี่น้อง ไปสิพาไปเบิ่งเมนูถัดไป เมนูแรกยังกินบ่แล้วอยู่ มาหาต่อเมนูสอง เหล้าขาว เหล้าขาวนะคะ เดี๋ยวสิตำเหล้าขาวสู่กิน เอา เข้า เข้า อย่านอนใช่ไหมอยู่นี่
จังว่า สบายดีพี่น้อง
พี่มาทุดมาเป็นยังไง
ไปหาหน่อไม้มันก็บ่ได้
มาได้ทุดกระโตกนะ
อยู่นี่เออ มันจะกลางนะ
เออ เออ เรียนเลย
ใช่
ใช้ลุงมอน
เขียดครับโอ้ยแล้วลงวัดได้
เขียดคอย ทองน้ำมันใส่แล้วคอยละคั่วแล้วนะ
อะไรนะบ่มาบ่
แน่นอนนะ
จังว่า
จักเขากินยังสิวะ กิน
แฮ่บ่เนี่ย กินมาเด้อเนี่ย
เออ มีผัก มีผักหักไปเก็บ ไม่ใช่หมกพริกอันอะไรแล้วเนี่ย
มันก็บ่คือแกงหน่อไม้นี่เนาะ ขมแท้ เพิ่นมาต้มหน่อไม้ก่อน
เออ ต้ม ต้มข้าวเดียวหนึ่ง
แม่นจ้ะ น้ำช้อนก็ใส่ แล้วตกลงแล้วว่าบ่ได้ไปบ่ งานน้ำช้อน
วันนี้ว่า ถึง เจ้าเราหาย เออ คอยจะไปคอก่อน
แต่เราหายบ่
เอา
เออ ปลาทอง น้องกับปลาทองเหมือนบ่ น้องปลาทองจะย่าบ่
คุณลำลำเลย
ผม
ลุงมอนก็บอกมากิน
อยู่วัด วัด
สรุปนี่บ่ได้เพล
พี่น้องเอ้ย นี่ของที่เขานะ เป็นละ 11 โมงแล้ว
ถ้าพังเบิ่งเป็นของซีใหม่
แล้วเป็นใหม่แล้วบ่
ขับมันมา
แล้วน้ำลุงแดงนะ
เจ้าเคยชี้
เขาเคยชี้ตะกี้เห็นแล้ว มันเห็นน้อยๆ อย่างนี้
แซ่บได้แล้วมันก็
แซ่บอยู่
นะ เจ้าบ่กินบ่ เจ้าบ่กินบ่ แกงหน่อไม้อะไรมาแล้วแม่
กินเลย
บ่มีหน่อไม้ดอก มีแต่เห็ด
มันไม่เอา
กินข้าวสวย ข้าวเพล บ่แม่นข้าวเที่ยงนะ ข้าวเพล
ข้าวเพลแล้วบ่ อันนี้มัน 11 โมงแล้ว กินข้าวสวยแล้ว ข่อยให้เขากินอย่างหนึ่ง คันอยากอะไรก็โทรไปให้มันกินจ้ะ มันคือแกงเห็ดเด้ มันบ่ได้คือแกงหน่อไม้เด้เนี่ยเอ้ย แกงเขียดก็
กินมองได้ตอนแมงซอนน่ะ
เป็นไหม
ไปกินมึงลูก
เห็นไม่ชอบใช่
อย่างเดียวเลย
ที่มันเลยเนาะ
มาอีกของเลยเขามามันเห็นเกาะเลย
น่าทำไมเขาอึดเลยพี่น้องเลย
ไปย่างเชียงใหม่ซื่อๆเนาะ
อย่างเสมอเชื่อทำไมถ้าที่ห้าก้นเกียดคือสิได้อีเนาะเกียดมันเนาะก้น
ต้องเบิ่งอยู่แถว ก่อไข่ทอง
บ้าบ่เดี๋ยวเลย
บ่มีบ่
เนี่ยจะหู้ทะเลโตเนาะ
ก้นโห่นี่ เป็นที่ได้หาเนาะ
อืม
เกียดนะ
เจอ
ว่ากินเราเนี่ย พวกปูเนี่ย
มันให้ปรับแล้วมันเหิบแล้ว
เจ้าเลย
ไป
มันหันเขาลงไปน้ำมันก็สิแห้งแล้วมันก็สิแห้งแล้วเนาะ แต่น้องก็ตัดสินใจยังแห้งน้องใหญ่แล้ว เนาะ มันจะน้องหน่อย อะไรเลยค่ะน้องโมมาว่า
บ่ทันอยาก
เออ
เอากิน เนี่ยเราอยู่เพื่อนผม ตู้
เสียงมันโทรศัพท์เนี่ย
อืม เราบ่ยาก
อ๋อเราบ่มา
เราบ่ยาก
นั่นไปนี่เนาะ
นั่นแหละ
หนึ่งวันมาเลย
มันกินปลาแดกมันก็หันแล้ว มันเป็นแกงเห็ดเค็มจ้ะ เอาเดี๋ยวปูดอนไปน้ำบ่อเดี๋ยวไปเนาะ
อืม
ขอได้กล้วยทางนี้มา
แม่ค่ะ
อาเจ้า
คำเนาะ
อืม
อืม มันกันให้ยังมันกันแทนนี่ปะ
อืม
อืม
หน่อไม้หม้อกะ ลื่นนี่น้อยนึงเอามาแก้แม่อ่อนหมอบ่ว่ะ
อืม
ไปแกงจะเขียนสู่ลูกมันกินรสอ่ะ
พอแล้วทันมาแล้ว
อืม มันบ่ได้แล้วแม่ กระแป้งกระแปดโต
อืมบ่ได้บ่
อืม มันน่ะโตใหญ่เลยตัวน้อยๆ ทำกระปูน้อย
พอดีเขาตำใส่มะฮุ่งเนาะนิดหน่อยเอง ง่ายแล้วก็บ่แซ่บ
แกงใส่หน่อไม้
อืม
แซ่บ
แรงสิชวนอีหน่อยไปตลาดบันดงก็
เมื่อไหร่
มื้อแรง
แกงใส่เขียดแกงใส่หน่อไม้
เออ
ไปแลกกระแป้ง เขาต้องขายแล้วเนาะ
ไป
ไม่อยากไปบ่
บอกมันมีกระตำ
อะไร
เนาะมันวันก็ได้เนาะ
ผักโรงเรียนเหรอลุงหน่อยบ่
พักแล้ว
อืม
พักไว้แค่
ผักอัน ผักเรียนหนึ่ง
ใส่ลอยนี่
มันไปใช่เหรอ
มี 26บาทนะ
มันไปใช่ปะเนี่ย
อันนี้
มันที่หก
จานกูเดะนะบัด
ทางร้านก็ตาน้อยให้
ใครสั่ง
อีกเอาไปเพาะนะ มีว่าห้องเตี้ยน่าร้อยบ่เอาใหม่
ยามใดสิได้
จาก
เจ้าสั่งลาวหรอบ่
อืม
ฮะมันสิได้ถึงมาสั่ง
เนาะ
มันบ่ค่อยโทรบอกโทรบอกเขาสั่งแต่บักต้นมันบ่รับโทรศัพท์ข่อยนี่
นี่จะสั่งตัวป้าอันแวนสั่งนะ เขาบอกเราเอาทำเรื่องไง
แต่นั่นแหละ ตอนนั้นแหละ
อืม มาแล้วอันนั้นบัตรของเขาสั่ง
เอาจังว่านั่นแหละอีรอยบ่ได้สั่งมันก็บ่ได้เด้ เดี๋ยวก่อนยังเฮิงบ่ ฮะ
อืม คือชาวป่า
บ่เอาเหี้ย
เอาแบบใหม่มาซะ
เล่าแล้วก็ไม่ดี เลย
ลงแค่คู่สั่ง การละใหม่ เอาเบิ่งตาม เอาไปที่ไปพอที่ทำอะไรไปจัก
คัดกระตากัดแอวไปจากเนาะ
ใจแต่คัดของมาจ้ะ
อือก็จะนั่นแล้ว
ตะกี้คอยคือว่าเขาจะไปผ่อนเดือน3ออกใหม่บ่วะ แล้วคือสิบ่แม่นดอก
แล้วว่าแม่นบ่จ๊ะ
เขาเปิดโรงเรียนแล้วที่26พุ
อืม
26มันก็เลยออกใหม่ไป
เนาะ
ที่26นะมื้อบุญนโมง
เออ
บุญยังอยู่บุญยังเขา
บุญผาป่ามาแต่ไทย
อืม
อืม
ถ้าเอาเราจะขึ้นมาจะตำ มาไง
ตำใส่มักเดือมันจังแซ่บ
มันแกงละไม่หรอกแกงเฮ็ด นี่แต่ตอนเฮ็ดใช้ยาดอนก็มาจะเถื่อ
มันบ่กิน มันบอกเลย เพิ่นเล่ากันคอยบ่
อืม
แกงใช้เฮ็ด
เฮ็ดเข็ม
ทำไมน้อยเดียวนึงนะแกงใส่กับเขียดเนี่ย
เดียวว่าเฮ็ด ดู
เฮ้อ
หนาวเด้อยู่ในไสก็ได้
อืมแล้วก็
ไอ้ด่าเด้
มากิน
เออ
มากินข้าว
อืม กูก็